ทุกคนครับ พอดี เราโดนชวนเล่นเกมนี้ไปแล้วเราก็แบบอยากรู้ว่ามันเล่นยังไงเดี๋ยวดูนะ โคตรยากเลยอะเล่นแล้วงง ชีวิตกอบบินตัวน้อย กับความงง <laughs> นี่นะจ๊ะ ตอนนี้ลงมาขุดเหมืองนะครับ โอ้ F1 แล้วเหมือนรู้สึกว่าเหมืองมันจะสุ่มเรื่อยๆนะแต่เสียดายไม่ได้อัดตั้งแต่แรกไง นี่มันก็เปลี่ยนเรื่อยๆอ่ะ ไหนสิไปทางไหนเนี่ย โอ้ยจุ๊บ เปิดไม่ได้ อ้าวที่เดิม <laughs> ก็คือไปเดินวนเฉยๆเข้าทางนี้ โอ้ scary อะไรอะ กอบบิน3ตัวนี่คืออะไร ต้องสละกอบบินไป3ตัวอ๋อศพเหรอศพกอบบินเหรอ <laughs> โดด <laughs> หมดแรงครับสภาพคนเล่นเกมนี้นะครับ โดด ตาย The Cliff เฮ้ย แกจุน งำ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  อุ้ย มันตัวอะไร ตัวอะไรกันนะ อ๋อทอดอเล็ก เพิ่มความสว่างให้ดัน มันก็น่ากลัวจังล่ะ จะเป็นต้องน่ากลัวขนาดนี้ไหม เสียงอะไรวะ เสียงอะไร ใครมาเหยียบตัวเหยียบ เท้าแถวนี้ ตัวเหยียบเท้า เหยียบเท้า เหยียบเท้า ตาย อ้าว อ้าว พัง พังเลย อ๋อ เศษขนมปังเหรอ นึกว่าให้กิน ไปโรยตามทาง กลับบ้านเถอะ <laughs> กลับบ้านเถอะ ง่ายดี เนี่ย มันคืออะไรวะ ผีเหรอ แฮ่ กลัวดิ <laughs> แฮ่ ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่โผล่มาตรงช่วง
ผีหลอกวิญญาณหลอนเฉย
<laughs> มีผีด้วยเหรอ เออ ไอเนี่ยตัวปลอม อืม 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 เย่ป่ะ กลับบ้าน ไม่อยู่แล้ว โดนหลอกไม่อยู่แล้ว เอาศพกอบลินมาวาง3ตัว ช่างแม่งแล้วกันไว้อยู่งั้นนะ <laughs> <laughs> อ้าว ซื้อไปแพ็กเสร็จบั๊กเลยเหรอ
Help me! Help me!
เอ้ย ไม่นะ เรียบร้อยทุกคนซื้อแพ็กเสร็จบั๊ก <laughs> ขอบคุณครับ เกมดี เกมดี บั๊กเลย <laughs> โอเค นั่นแค่นี้ก่อนแล้วกัน ลองพอหอมปากหอมคอแต่ค่อยว่ากันใหม่นะครับ เจอกัน